สี่ อย่างที่หัวหน้าต้องทำอยู่ตลอดครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่แปดบรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยมีเวลาเช่นคุณนะครับ อยู่กับผมต้องกวีวุฒิเจ้าของเพจแปดบรรทัดครึ่งนะฮะ อันนี้เป็น อี พี ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด แล้วนะครับ ที่เรามา พูดคุยกันนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะฮะ ก็ต้องขอบคุณนะครับทาง ลงทุนแมนนะครับ ที่ จริงๆแล้วผมมีไปสัมภาษณ์กับ ซีรีส์หนึ่งนะฮะของทางลงทุนแมนนะครับ ชื่อว่าตกตะกอนนะครับ ล่าสุดเพิ่งเห็นผลงานออกมา โอ้โห production ดีมากเลยนะฮะ หน้า หน้า หน้าเนียนมากเลยนะฮะ ก็ใครที่ สนใจนะครับ จะ รู้ในหลายๆแง่มุมนะ ของมีเรื่องคุยเรื่องเพจแปดบรรทัดครึ่งด้วยนะ ก็ลองไป ไปดูกันได้นะครับ ใน น่าจะอยู่ใน YouTube อะ search ได้นะครับ ว่าตกตะกอนนะครับ แล้วก็กวีวุฒินะ ก็จะมีคอนเทนต์ดีๆ อันหนึ่ง ก็ต้องขอบคุณทางทีมงานลงทุนแมนด้วยนะครับ โดยเฉพาะคุณทีน่านะ สัมภาษณ์ได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็ไปตามดูกันได้นะครับ วันนี้ก็จะ เล่าถึง มุมหนึ่งนะครับ จากหนังสือหลังฉากความสำเร็จนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ ผมคิดว่าสำคัญแล้วก็เข้าใจง่ายมากนะครับ แล้วก็เป็นของหัวหน้าหรือผู้นำคนหนึ่งซึ่งผมเคารพรักมากๆอีกท่านหนึ่งนะก็คือพี่เอ๋อถากรปิยพันธ์นะครับ ปัจจุบันพี่เอ๋อเป็น President ของทาง ที ที บี นะครับ ซึ่งผมไม่จริงๆในในเพจแปดบรรทัดครึ่งเนี่ย เราไม่ค่อยสัมภาษณ์ใครนะครับสองครั้งเนาะด้วยหลายๆสาเหตุละนะฮะเพราะว่าเราก็ไม่อยากซ้ำอย่างที่สองก็คือไม่ค่อยมีเวลานะครับแต่ว่าพี่เอ๋อเนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่คนนะน้อยมากๆเลยที่ผมสัมภาษณ์สองครั้งเพราะว่าพี่เอ๋อเนี่ยเป็น เหมือนบุคลากรที่ไม่ได้เป็นแค่ผู้บริหารทั่วไปคือแกอ่านหนังสือด้วย แกเป็นคนมี มีวิธีการบริหารแล้วก็มี wisdom ที่น่าสนใจหลายอันนะครับแต่อันมีอันนึงที่ยังผมยังจำได้ถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็มาเห็นในหนังสือเล่มนี้ก็ยังทำให้เป็นเรื่องที่ remind ขึ้นมานะครับก็คือว่าสี่อย่างที่พี่เอ๋อพูดไว้นะครับว่าคุณหัวหน้าเนี่ย คุณจะต้องทำสี่อย่างนี้ให้ดีนะครับมีอะไรบ้างนะวันนี้ก็อยากให้ทุกท่านจำสิ่งเหล่านี้ได้นะมันจำง่ายๆแต่ว่าทำให้ได้ดีทุกอันเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ หน้าที่หัวหน้าข้อหนึ่งคือสื่อสาร นะครับ สื่อสาร สื่อสารอะไรฮะ ก็สื่อสารทุกอย่างที่ควรจะสื่อสารนะครับเอ่อเพราะว่าถ้าคุณไม่หัวหน้าทำแต่งานเนี่ยไม่ใช่นะฮะทำแต่งาน Excel ประชุมคอมเมนต์เนี่ยไม่ใช่นะ สื่อสารคือเรื่องของเรื่องแรกเรื่องของ strategy นะครับทิศทางองค์กร ต้องมีนะครับ แล้วก็สื่อสารไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าสื่อสารนะต้องสื่อสารให้มันเข้าใจง่ายนะครับเข้าใจง่ายแล้วก็ relevant กับคนฟัง ทักษะการสื่อสารเนี่ยหัวหน้าต้องไปเรียนแล้ว storytelling จะอะไรก็ตาม สื่อสารแต่แต่ละคนในองค์กรก็ไม่เหมือนกันนะสื่อสาร กับ ลูกน้องระดับ operation ก็แบบหนึ่งสื่อสารกับลูกน้องระดับ head ก็แบบหนึ่งสื่อสารกับ ผู้ถือหุ้นก็แบบหนึ่งสื่อสารกับ คู่ค้าก็แบบหนึ่งนะครับ ความสามารถในการสื่อสารสำคัญมากอันนี้คือหน้าที่ของผู้นำถ้าคุณสื่อสารไม่ได้นะครับถ้าคุณทำแต่งานสื่อสารกับคนไม่เป็น คุณผู้นำยากมากนะครับอันนี้อันแรก อันถัดไปก็คือ รับฟังฮะ รับฟังเนี่ยไม่ได้รวมอยู่ในการสื่อสารนะ สื่อสารนี่เหมือนพูดนะ บรรยายนู่นนี่นั่น รับฟังคือ การเข้าไป get input นะ ความสามารถในการผมใช้คำว่ารับฟังเนี่ยผมใช้ว่า get input คือเข้าไปพูดคุยกับทีมงานนะพูดคุยกับลูกน้องนะ พูดคุยกับคู่ค้านะความสามารถในการพูดคุยกับทุกๆคนนะ โดยการรับฟังข้อมูลนะไม่ใช่มานั่งคิด problem solve อย่างเดียว แต่คือรับฟังข้อมูลให้ได้เยอะที่สุด ทำให้คนรู้สึกว่าคุณ open นะครับ นี่คือเป็นหน้าที่ของหัวหน้าในยุคนี้นะ ผมว่าสำคัญมาก คือข้อมูลมันเยอะมากครับในองค์กร คุณต้องเมื่อไหร่ก็ตามที่โอกาสพูดคุยกับลูกน้อง คุณต้องรับฟังครับ ไม่ใช่รับฟังเพื่อให้เขารู้สึกว่ารับฟังอย่างเดียว แต่รับฟังเพราะมันเป็นโอกาสให้คุณได้ข้อมูลครับ เพราะว่าข้อมูลในองค์กรมันเยอะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณ คุณไม่ได้เห็นว่าสิ่งเหล่านั้นสำคัญในการตัดสินใจเนี่ยอันนั้นลำบาก เพราะฉะนั้นครับผมคำว่ารับฟังเนี่ยก็คือ รับฟังในส่วนที่ลูกน้องเอ่อมีปัญหานะครับ แล้วก็สิ่งเหล่านั้นแหละ ที่จะหรือว่าลูกค้าคุณมีปัญหา สิ่งเหล่านั้นแหละที่จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้มีข้อมูล เพิ่มขึ้น เอามาใช้ในการตัดสินใจนะครับ แล้วก็จะทำให้คนที่เข้ามาปรึกษาคุณเนี่ยเขารู้สึกดีด้วยว่าคุณรับฟังนะครับ ก็ เหมือนกับ ไอการเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวกลางตรงนั้นแหละนะครับ มีความสำคัญมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งคือสื่อสารนะครับ ข้อสองคือรับฟังนะครับ อ่ะข้อสามเนี่ยผมคิดว่าข้อสามเนี่ยเป็นหน้าที่ที่ส่วนใหญ่หัวหน้าทุกคนทำทำได้อยู่แล้วทำดีทำไม่ดีไม่รู้แหละ แต่ถ้าคุณจะโตขึ้นมาคุณต้องทำหน้าที่นี้ได้พอสมควรคือการแก้ปัญหาหรือ problem solve นะฮะ ก็คือช่วยลูกน้องแก้ปัญหาเวลาลูกน้องมีปัญหาเนี่ย ต้องช่วยแก้นะครับช่วยช่วย brainstorm ช่วย problem solve เอ่อเรื่องนี้ก็ต้องระมัดระวังนะในส่วนตัวผมคิดว่า ถ้าอะไรที่มันเป็นเรื่องง่ายๆเนี่ยอาจจะต้อง push กลับไปให้ลูกน้องเนี่ยไปแก้เองก่อน นะฮะเดี๋ยวจะเสียนิสัยนะว่าอะไรก็เอามาให้เราแก้ แต่ส่วนที่แบบมันยากมันเป็นเรื่องที่ challenge เขาทำเองไม่ได้นะครับเป็นปัญหาใหญ่ๆเนี่ย เราต้องช่วยเขาแก้เป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาด้วยนะไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาไปทำกันเองหมดเลยนะครับแล้วก็ แล้วก็ไม่สนใจไม่ได้นะครับต้องช่วยลูกน้องแก้ปัญหาแต่อันนี้เส้นบางๆนะผมต้องบอกว่าถ้าสำหรับองค์กรยุคใหม่ๆเนี่ยถ้าเกิดหัวหน้ากลายเป็นคนเก่งที่สุดกลายว่ามีปัญหาอะไรแก้ได้หมดมาหาพี่แล้วพี่แก้ให้หมดเนี่ย บางทีเป็นดาบสองคมนะครับมันจะทำให้ หัวหน้าเนี่ยเหนื่อยแล้วใช้เวลาไปกับสิ่งที่บางทีไม่ควรจะจะใช้เวลาคือการแก้ปัญหาที่มันไม่ได้ยากมากของลูกน้องการว่านั่นคือลูกน้องคุณไม่ competent ละ กลายว่าคุณอาจจะต้องเปลี่ยนหรือเปล่านะ อาจจะต้องเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับทำให้การองค์กรมันไปได้เร็วขึ้นนะครับไม่งั้นคุณจะกลายเป็น bottleneck ถ้าทุกคนมาต่อคิว นะ แล้วถ้าคุณไม่แคร์เรื่องนี้มันอาจจะองค์กรคุณช้าเลยเพราะคุณเป็น bottleneck แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยคุณเก่งมากเลยที่ทุกคนต้องมาพึ่งคุณอะไรเงี้ย ไม่ได้แล้วนะฮะงั้นองค์กรคุณพังทลายนะครับถ้าคุณเริ่มรู้สึกแบบนั้นนะ มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ควรจะดีนะครับถ้าเกิดมีคนมาต่อคิว ขอคำปรึกษาคุณเยอะๆนะครับแล้วก็ไม่ตัดสินใจองค์กรกลายเป็นคุณต้องตัดสินใจทุกเรื่องนะครับอันนี้เป็นดาบสองคมนะต้องระมัดระวังนะครับอันนี้ผมเสริมให้นะครับแต่การแก้ปัญหาให้ลูกน้องเป็นสิ่งที่สำคัญลูกน้องมีปัญหาคุณต้องเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหานั้นๆแน่นอนแต่จะช่วยเขาแก้ให้เขาแก้เองหรือจะโค้ชจะอะไร ค่อยว่ากันนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ อันนี้เนี่ยผมว่าเป็น signature พี่เอ๋อเลยนะครับ แล้วผมก็คิดว่า เป็นความสำคัญที่ผู้บริหารส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำนะอันสุดท้ายเขาเรียกว่าให้กำลังใจนะ ให้กำลังใจเนี่ยแยกหมวดออกมาเลยนะ ไม่ใช่การสื่อสารการรับฟังด้วยซ้ำแต่เป็นการให้กำลังใจก็คือว่า มีอะไรที่มันยากนะเราเราไม่ได้เป็นคนทำอยู่แล้วเราเป็นเป็นผู้นำเราไม่ได้เป็นคนลงไปคลุกคลีหรือไปทำเองเนี่ยต้องให้กำลังใจว่าเฮ้ย you ทำได้นะให้เขามีพลังใจในการออกไปลุยออกไปทำนะฮะ มีทำอะไรได้ดี ชื่นชมนะเขียนจดหมายชื่นชม อันนี้เป็นคลาสสิกเลยนะ พี่เอ๋อถากรเนี่ยพูดหลายทีนะครับว่าจริงๆแกเขียนจดหมายนะครับไปชื่นชมพนักงานที่เป็น call center นะครับที่ได้รับการชื่นชมจากลูกค้าอย่างเงี้ย มันเป็น มันเป็นสิ่งที่เป็นกำลังใจให้คนคนนั้นเนี่ยมีกำลังใจและทำในสิ่งที่ถูกต้องต่อไป แล้วมันก็เป็น lead by example ให้กับคนอื่นเห็นว่าไอ้แบบนี้คือดี คนอื่นจะได้ที่ยังไม่ทำจะได้ทำเนาะ แล้วก็มันก็ทำให้องค์กรเนี่ยมันเป็นผมชักว่ามันเป็น self self driven เลยนะ เวลาที่หัวหน้าพูดว่าอะไรสำคัญ แล้วก็ทำให้เห็นสิ่งนั้นว่าสิ่งนั้นสำคัญเนี่ยการให้กำลังใจพนักงาน การชื่นชมพนักงานเนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะเป็นเครื่องมือ การบริหารที่ถูกใช้น้อยที่สุด ราคาถูกที่สุด ราคาถูกที่สุด แต่ถูกใช้น้อยที่สุดนะเพราะหัวหน้าส่วนใหญ่ชอบ ติอะติเพื่อก่ออะไรเงี้ย อันนั้นจริงก็ใช้ได้ประมาณหนึ่ง แต่จริงๆแล้วของที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยอย่าลืมชื่นชม อย่าลืมเน้นย้ำในจุดที่มันดีอยู่แล้วนะครับ อย่าคิดว่าพนักงานจะเหลิงนะฮะยุคนี้พนักงานไม่ค่อยเหลิงนะฮะเขามีแต่อยากจะทำให้อีก นะเวลาหัวหน้าชอบเขาก็จะทำให้อีกนะครับ ก็อย่าลืมบอกเขาด้วยว่าเขาทำอะไรได้ดี เป็นการให้กำลังใจนะอันนั้นก็เป็นสี่อย่าง ที่พี่เอ๋อแนะนำไว้นะครับ ก็มีอะไรบ้างฮะสื่อสารรับฟัง แก้ไขปัญหาแล้วก็ให้กำลังใจนะครับสี่อย่างด้วยกัน ก็วันนี้ฝากไว้นะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ ฝากกด subscribe แปดบรรทัดครึ่ง podcast นะฮะแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ